สวัสดีครับ วันนี้หมอเอกจะชวนมาพูดคุยกับเป็นทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีซึ่งเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างแปลกนะครับ และหลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ เป็นทฤษฎีที่เขาเรียกว่านะครับ ที่เขาพูดกันว่าทำไมคนที่มีความมั่งคั่งทางการเงินนะครับ หรือว่าเป็นถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือคนรวยนั่นเองนะครับ คนรวยนะครับ the rich นะครับ rich people นะครับ rich people เนี่ยถึงใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วพวกเนี้ยเขาใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ทำไมเขายังมีความมั่งคั่ง เขายังมีความร่ำรวยอยู่นะครับ เงินมันไม่ได้หายไปหรอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีคำตอบนะครับ ครับสำหรับการที่คนรวยนะครับ หรือคนที่มีความมั่งคั่งทางการเงินเนี่ยนะครับ ที่เขายังคงรวยอยู่ แต่ว่าเขาใช้เงินแบบอู้ฟู่นะครับ ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนะครับ ใช้เงินแบบบางทีไม่คิดเลยเนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่านะครับเขาได้ใช้เงินที่เป็นเงินที่เขาแบ่งไว้แล้ว ว่าเงินส่วนนี้เขาจะฟุ่มเฟือยได้นะครับ โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเขาจะมีเงินเก็บหรือมีเงินลงทุนไหมนะครับ สมมุติว่านะครับลองคิดตามหมอเอกจะค่อยๆพูดนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณนะครับมีเงินมีเงินได้เงินมานะครับ ต่อเดือนเนี่ยคุณได้เงินมานะครับ หนึ่งแสนบาทสมมตินะครับ หนึ่งแสนบาทคุณได้มา ใน หนึ่งแสนบาทนั้นนะครับเนาะคุณตั้งใจไว้เลยว่านะครับ คุณจะเอาไปจ่ายค่าต่างๆนะครับ คุณแบ่งไว้เลย หรือคุณยังไม่ต้องพูดถึงค่าจ่ายก่อน เราต้องบอกว่าคนรวยนะครับ เริ่มใหม่ครับ คนรวยนะครับ เขาจะมีการเก็บออมเงินก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายนะครับ เช่น สมมติว่าคุณตั้งไว้เลยว่า คุณจะเก็บเงินอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าคนรวยหรือคนมั่งคั่งโหดๆมากเนี่ย เก็บกันเลยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือบางคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โมเอกก็เคยเห็นมาแล้ว อัพเป็นเลขแบบไม่ยากเกินไป สมมติว่าคุณจะเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสน บาทเนี่ย คนรวยคนนั้นนะครับ หรือคนที่มีความมั่งคั่งคนนั้นเนี่ย เขาเก็บเงินไปถึง สามหมื่น บาทแล้วนะครับ และ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย เขาก็เอาไปทำยังไงต่อนะครับ เจ็ดหมื่น บาทเขาอาจจะเอาไปเป็นค่ากินนะครับ ค่าที่พักนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ ค่าให้ลูก ค่าให้พ่อ ค่าให้แม่ ค่าสุขภาพนะครับ ค่าสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือจะที่เหลือเนี่ยสมมุติว่าเขาหักนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ แล้วเขามีเงินเหลือประมาณ สองหมื่น บาท หรือว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย เขาสามารถที่จะเอาเงินนั้นไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งกังวลไงครับว่าไอ้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันจะหายไปหรือว่าใช้แล้วมันจะมากังวลหรือเปล่า เพราะว่าเขาได้ตั้งไว้แล้วไงครับว่าเงินที่เขาเอาไปเก็บหรือเอาไปลงทุนเนี่ยมันมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เขาหาได้ต่อเดือน นะครับ คุณก็สามารถทำนี้ได้เหมือนกันนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีเงินเดือน หนึ่งแสน บาทนะครับ แต่ว่าเช่น ลดศูนย์ไปหนึ่งตัวนะครับ จาก หนึ่งแสน ก็เหลือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สมมติว่าถ้าคุณมีเงินคุณหาเงินได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณก็เอา หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะครับ ก็แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุณเก็บไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน คุณเก็บไปประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ที่เหลือเนี่ยคุณไปจ่ายค่านู่นนี่นั่นแล้วนะครับ คุณเหลือค่าต่างๆ คุณเหลือมาประมาณสักพันต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ หนึ่งพัน บาทนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ฟุ่มเฟือยได้เลยนะครับ คุณจะไปซื้อของที่คุณอยากได้นะครับ คุณจะไปดูหนัง คุณจะไปดูคอนเสิร์ต หรือว่าคุณจะไปกินบุฟเฟ่ต์ใหญ่ๆสักมื้อสองมื้อต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ คุณสามารถทำได้ นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมนะครับ คนรวยหรือว่าคนที่มีความมั่งคั่งนะครับ เขาใช้ทฤษฎีนี้กันนะครับ ซึ่งส่วนตัวหมอเอกเนี่ย หมอเอกใช้ทฤษฎีนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าใช้มาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเราแบ่งเงินไว้เลยว่าเราจะเก็บเท่านี้ นะครับ เรามีเงิน เรา เราได้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ซึ่งในแต่ละช่วงชีวิตของหมอเอกเนี่ย ก็จะได้เงินไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย เราก็ได้เงินน้อยหน่อยนะครับ เพราะตอนนั้นเราเรียนอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้เงินไม่เยอะมาก แล้วก็แบ่งเก็บครับ แบ่งเก็บ แล้วเงินส่วนเหลือเนี่ยเอาไปกินไปเที่ยวเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับ อันนี้คือแล้วก็พอโตขึ้นได้เงินเยอะขึ้นทำงานมากขึ้นนะครับ คุณก็ค่อยเอ่อเอาไปเอ่อคุณก็จะแบ่งเงินได้มากขึ้น คุณก็จะมีเงินมาเอาไว้ท่องเที่ยวได้มากขึ้น หรือมาฟุ่มเฟือยได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหมอเอกก็เลยอยากจะมาเชิญชวนทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณได้เงินมาเท่าไหร่นะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มีการเก็บออมก่อนนะครับ เก็บออมไว้ก่อนเลยนะครับ พอคุณเก็บออมแล้วคุณค่อยเอาเงินที่เหลือนะครับ ไปใช้จ่ายไม่ใช่นะครับ อย่าไปทำทฤษฎีกลับกันเหมือนกับคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็คือคุณได้เงินมา คุณเอาไปจ่ายก่อน แล้วคุณค่อยเอาเงินที่เหลือไปออมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากมากในการที่คุณจะเอาเงินเนี่ยนะครับ เอาเงินในส่วนที่ คุณใช้จ่ายแล้วมันเหลือ ส่วนใหญ่มันจะไม่เหลือไงครับ ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างน้อยมากที่มันจะเหลือ เพราะคนส่วนใหญ่จะใช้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 ก่อน แต่ถ้าคุณตัดหรือคุณตั้งใจตัดไปเลยเนี่ยนะครับ เช่นคุณอาจจะให้ธนาคารที่เป็นบัญชีเงินฝากประจำนะครับ เขาหักไปเลยเป็น ดี ซี เอ หรือว่าเป็น Dollar Cost Average ก็คือให้คุณ หักเงินส่วนนี้นะครับไปเก็บหรือว่าไปลงทุนในกองทุนรวมหรือไปลงทุนในหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนโอเคหรือคนสบายใจนะครับทำเป็น ดี ซี เอ หรือว่าเป็น Dollar Cost Average นะครับก็คือเป็น ดี ซี เอ ตัดทุกๆเดือนเท่าๆกันได้ถัวเฉลี่ยทุกๆเดือนเท่าๆกันนะครับคุณทำแบบนี้นะครับแล้วคุณค่อยเอาเงินที่มันฟุ่มเฟือยไม่ใช่ฟุ่มเฟือยเอาเงินที่มันเหลือจากการที่คุณหักหนึ่งก็คือก้อนแรกเนี่ยคุณหักเป็นเงินออมแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณได้ก้อนที่เหลือเนี่ยมาใช้จ่ายแล้วถ้ามันเหลืออยู่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของคุณเนี่ยคุณค่อยเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยนะครับเนาะไปกินไปเที่ยวไปใช้จ่ายตามที่คุณต้องการเลยนะครับคุณไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วแหละนะครับว่าเออเนี่ยคุณจะมีเงินพอใช้ไหมไม่พอใช้ไหมแถมอีกอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยอ่ะมันเป็นความสบายใจนะครับว่าอย่างน้อยเฮ้ยคุณเก็บไว้แล้วอ่ะก้อนนึงอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยพอไปกินไปเที่ยวอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกผิดกับตัวเองอ่ะแบบไม่ได้รู้สึกแบบ guilty นะครับหรือว่า guilty ก็คือเป็นความรู้สึกผิดกับตัวเองอะครับว่าเฮ้ยรู้สึกผิดจังเลยทำไมเอาเงินไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อตั้งห้าร้อยมื้อตั้งหกร้อยเจ็ดร้อยแต่ว่านั่นคือเงินเหลือไงนะครับเออเราอยากจะแบบใช้ภาษาเท่ๆนะครับสมัยแบบ สไตล์แบบคนมีตังค์อ่ะเออแบบมีตังค์แล้วอ่ะคือแบบมีตังค์เก็บแล้วนะครับคุณก็ใช้ภาษาเท่ๆเลยว่าแต่ก็ทำไมอ่ะเงินส่วนเนี้ยมันเป็นเงินเหลือใช้อ่าเห็นไหมครับคุณก็สามารถที่จะไปโอ้อวดไม่เชิงโอ้อวดไปบอกคนอื่นได้แบบเท่ๆนะครับว่าคุณก็เอาเงินส่วนที่คุณเหลือใช้เนี่ยมากินมาเที่ยวแบบฟุ่มเฟือยได้แค่นี้คุณก็จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งและมีความร่ำรวยนั่นเองครับบ๊ายบาย